เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยา เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงรับรอง เนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมกองทัพเรือ โดยมีพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ และคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือให้การต้อนรับ นายกรัฐมนตรีขึ้นกล่าวสุนทรพจน์และกล่าวเชิญชวนดื่มอวยพร เนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในงานรับรอง เนื่องในวันกองทัพเรือที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง และเป็นโอกาสอันดีที่ข้าราชการกองทัพเรือทุกท่านจะได้ร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาวางรากฐานกองทัพเรือไทย รวมทั้งรำลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษทหารเรือที่ได้เสียสละและทุ่มเทอุทิศตนในการพัฒนากองทัพเรือไทยให้มีรากฐานมั่นคงและมีความเจริญก้าวหน้ามาจวบจนทุกวันนี้ปัจจุบันกองทัพเรือไม่ใช่เพียงแต่การปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาประเทศในหลายมิติที่นับวันจะทวีความสำคัญมากขึ้น รวมถึงการบรรเทาภัยพิบัติและการช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าทุกท่านคงทราบดีว่าประเทศไทยประสบผลสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปค สองพันยี่สิบสอง โดยกองทัพเรือเป็นหนึ่งในหน่วยงานสำคัญที่ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมการสถานที่สำหรับงานกาล่าดินเนอร์ณหอประชุมกองทัพเรือแห่งนี้ ที่ได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่งในนามของรัฐบาลขอขอบคุณเหล่าพี่น้องทหารเรือที่มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจต่างๆเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและร่วมกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงผมขอเป็นกำลังใจให้ข้าราชการกองทัพเรือปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่างเข้มแข็งธำรงรักษาเกียรติภูมิของเหล่าทหารเรือและร่วมกันขับเคลื่อนนำไปสู่การเป็น The Trust Navy หรือกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและภาคภูมิใจตามนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวมอบไว้ รัฐบาลพร้อมที่จะให้การสนับสนุนกองทัพเรืออย่างเต็มที่เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจของประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กองทัพเรือทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง และพัฒนาประเทศให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีสืบไป จากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวเชิญชวนผู้มีเกียรติร่วมดื่มอวยพรให้แก่กองทัพเรือ มีความเจริญรุ่งเรือง และดำรงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป จบแล้ววงดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ ผู้บัญชาการทหารเรือมอบของที่ระลึก รูปหล่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แด่นายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีร่วมถ่ายภาพกับผู้บัญชาการทหารเรือ และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และผู้บัญชาการเหล่าทัพ แล้วชมวิดีทัศน์สารคดีวันกองทัพเรือ และวิดีทัศน์รางวัลเกียรติยศนาวี ในตอนท้าย นายกรัฐมนตรีชมการแสดงจากวงดุริยางค์ราชนาวี หนึ่งร้อย ปีวันสิ้นพระชนม์ องค์บิดาของทหารเรือไทย ประกอบเพลงดาบของชาติ เพลงเดินหน้า และเพลงดอกประดู่ ต่อด้วยการขับร้องและดนตรีบรรเลงเพลงวอลนาวี เพลงหนึ่งในร้อย เพลงศรัทธา และเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ต่อด้วยชมการแสดงจินตลีลา The Trust Navy กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ ดนตรีบรรเลงเพลงร่วมใจภักดิ์รักชาติ ราชศรัทธา เสร็จภารกิจ นายกรัฐมนตรีและภริยาเดินทางกลับ